สวัสดีครับนักเรียนทุกคน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของวงกลมไปแล้วในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับความยาวของเส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบวงคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเรามาดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปหาความยาวของเส้นรอบวง นักเรียนจะต้องรู้จัก ค่าของพายก่อนนะครับพายคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับ การหาค่าของพาย กิจกรรมนี้ก็คือการหาค่าของพายนะครับ ให้นักเรียน คิดตามที่ครูกำลังอธิบาย เขาบอกว่าให้หาความยาวรอบปากกระป๋อง โดยนำแถบกระดาษพันรอบปากกระป๋อง1รอบ จะได้ความยาวรอบปากกระป๋อง โอเค ครูอธิบายอย่างเนี้ย บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวครูมีภาพประกอบนะครับนักเรียน อันนี้คือปากกระป๋องนะครับเขาให้หาแถบกระดาษพันรอบปากกระป๋อง1รอบ ความยาวรอบปากกระป๋องก็คือแถบกระดาษสี ฟ้านั่นเองครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ พันให้มันได้แค่1รอบก็บอกให้มันบรรจบกันพอดีนะครับ ความยาวรอบปากกระป๋อง ในเมื่อเรากางออกมา มันก็จะเป็น ตามรูปนี้ครับสีฟ้าๆซึ่ง ตรงนี้ก็คือความยาวรอบปากกระป๋องเป็นความยาวของเส้นรอบวงนั่นเองครับ โอเคนะครับ ไปต่อนะ ต่อไปให้หาความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง โดยใช้ปากกระป๋องเป็นแบบในการเขียนวงกลม ลงบนกระดาษแล้วตัดกระดาษวงกลมและพับครึ่งนะครับ ก็คือดังรูปนี้เลยนะครับ ก็คือให้นักเรียนหาความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางโดยใช้ปากกระป๋องเป็นแบบ ได้แล้วก็เอามาวาดตามรูปนี้นะครับพอวาดเสร็จตัดแล้วก็พับครึ่งนะครับมันจะได้รูปนี้ออกมานักเรียนตรงนี้คือรอยพับนะครับเส้นประสีดำตรงนี้คือรอยพับโอเคนะครับ ไปต่อนะครับนักเรียนจะเห็นเส้นสีฟ้าด้วยใช่ไหมเส้นสีฟ้าคืออะไรเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อโอเคดูต่อเลยนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางมันก็คือเส้นประสีดำที่ลูกศรสีแดงชี้นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง ก็คือ ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของปากกระป๋องนั่นเองครับก็คือเส้นสีฟ้าๆโอเคนะครับ มันมีค่าเหมือนกันนักเรียนก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมที่เราก็คือรอยพับน่ะ มันก็จะมีความยาวเท่ากับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของ ปากกระป๋อง โอเคนะครับ เราจะสรุปได้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของปากกระป๋องครับ ต่อไปครับ นำกระดาษครึ่งวงกลมไปทาบบนแถบกระดาษที่แสดงความยาวของเส้นรอบวงดังรูป แถบตรงนี้ก็คือความยาวของเส้นรอบกระป๋องมันก็คือความยาวของเส้นรอบวงนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าให้นำกระดาษครึ่งวงกลมไปทาบบนแถบกระดาษ เราจะมาหาความสัมพันธ์กันตามรูปนี้ครับอันนี้คือทาบครั้งที่1นะครับ ทาบครั้งที่1ตามรูปนี้นะครับ ต่อไปทาบอีกครั้งที่2โอเคครับดังรูปนี้และทาบอีกครั้งที่3ดังรูปนะครับสังเกตเห็นไหมว่ามันจะเหลือเศษอยู่เล็กน้อยมันจะไม่พอดีเลยซึ่งตรงนี้เราจะอธิบายได้ว่า มันก็คืออะไรนักเรียน เส้นรอบวงยาวประมาณ3เท่าของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง งงไหมครับ เส้นรอบวงยาวประมาณ3เท่าของความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ กระดาษครึ่งวงกลมที่เราพับเนี่ยครับเราจะต้องทาบทั้งหมด3ครั้ง มันถึงจะได้ เกือบพอดีกับความยาวของเส้นรอบวงเหลือเศษอยู่นิดๆนะครับ จากกิจกรรมนี้ เขาจะสรุปให้เราออกมาว่า ความสัมพันธ์ระหว่างความยาวของเส้นรอบวง กับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับเขาจะสรุปให้ดังนี้นะครับนักเรียนดูให้ดีนะครับเมื่อนำความยาวของเส้นรอบวงหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงเดียวกัน จะได้ผลหารเป็นค่าคงตัว โอเคนะเมื่อนำความยาวของเส้นรอบวงหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงเดียวกันจะได้ผลหารเป็นค่าคงตัว และค่าคงตัวก็จะมีค่าประมาณ 3.14 ค่าคงตัวที่หารออกมานะครับก็มีค่าประมาณ 3.14 แทนค่าคงตัวนี้ด้วยพายก็คือ สัญลักษณ์นี้นะครับเราจะเรียกว่าพายเนี่ยครับสัญลักษณ์นี้ PI อ่านว่าพายครับ แทนค่าคงตัวนี้ด้วยพาย ดังนั้นพายมีค่าประมาณนะครับเป็นค่าประมาณนะนักเรียน 3.14 เท่านั้นนะครับไม่ใช่ค่าที่ มัน 3.14 พอดีเป๊ะๆเลยนะครับเป็นเพียงค่าประมาณนะครับ เขียนแทนด้วยพายมีค่าประมาณตรงนี้นะครับไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะนักเรียนเป็นเครื่องหมายประมาณค่านะครับพาย มีค่าประมาณ 3.14 นะครับ หรือ 22 ส่วน 7 นั่นเองครับนักเรียน พายสามารถใช้ได้ทั้งสองค่านะครับทั้ง 3.14 หรือ 22 ส่วน 7 ก็ได้นะครับ สำหรับ นักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบค่าของพายก็คือคนนี้ครับ อาร์คิมิดีส เป็นนักคณิตศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกนะครับซึ่ง เขามีการค้นพบยังไงนักเรียนสามารถไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป.6 เล่ม 2 หน้า 90 นะครับ จะมีอธิบายไว้ละเอียดมาก และที่สำคัญนักเรียนเห็น QR code ตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถสแกน QR code แล้วเข้าไปดูมันจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับค่าของพายเป็นเหมือนกับนิทรรศการของพายนะครับนักเรียนซึ่งครูไม่สามารถเอามาเปิดให้ดูได้นักเรียนจะต้องสแกน QR code แล้วเข้าไปดูกันเองนะครับคลิปยาวประมาณ3นาทีกว่าๆโอเคครับ ต่อไปไปต่อ เนื่องจาก ความยาวของเส้นรอบวงหารด้วย ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางจะมีค่าเท่ากับพาย งงไหม ความยาวของเส้นรอบวงหารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางจะมีค่าเท่ากับพาย จากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารจะได้ดูตรงนี้ครับความยาวของเส้นรอบวงมีค่าเท่ากับ พาย คูณกับ ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ความยาวของเส้นรอบวงมีค่าเท่ากับพายคูณความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง หรืออีกค่าหนึ่ง ถ้าใครจำความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางได้ก็คือพายคูณ ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมันเป็น2เท่าของรัศมีใช่ไหม เราอาจจะใช้ความสัมพันธ์เป็นพายคูณ2เท่าของความยาวรัศมี เพราะว่า ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางมันเป็น2เท่าของรัศมีนั่นเองครับ และถ้าครูให้ r แทนความยาวรัศมี ให้ r แทนความยาวรัศมีนะครับดังนั้นความยาวของเส้นรอบวงก็จะมีค่าเท่ากับ พายคูณ2 รัศมีแทนด้วย r ก็คูณ r เข้าไปโอเคนะครับ r นักเรียนดูตรงนี้ r คืออะไรก็คือ ครูให้ r แทนความยาวรัศมี พายคูณ2คูณ r ก็คือมาจากบรรทัดนี้นะครับพายคูณ2 2เท่าของความยาวรัศมีในเมื่อครูเปลี่ยนความยาวรัศมีเป็น r แล้วมันจึงเป็นพายคูณ2คูณ r ครับ ต่อไปจัดรูปแบบให้มันดูดีหน่อย พายคูณ2คูณ r เราก็เอา2มาไว้ข้างหน้า แล้วก็คูณพายคูณ r มีค่าเท่ากันครับเพราะว่าการคูณสามารถสลับที่กันได้ ตรงนี้นะ2คูณพายคูณ r โอเคนะครับ เขียนให้มันดูดีกว่านี้นิดนึงเอาเครื่องหมายคูณออก แต่มันก็ยังคงความสัมพันธ์การคูณอยู่ก็คือเราจะต้องเขียนให้มันติดกัน มันก็จะได้เท่ากับ2พาย r เห็นไหมครับ2พาย r ก็มีความหมายเหมือนกับ2คูณพายคูณ r นะครับนักเรียนซึ่งเราจะสรุปได้ว่า สูตรที่ใช้ในการหาความยาวของเส้นรอบวงหรือความสัมพันธ์ที่ใช้ในการหาความยาวของเส้นรอบวงเนี่ยก็คือ2พาย r นั่นเองครับนักเรียนจำให้ขึ้นใจนะครับจำให้ได้เลยนะครับว่าสูตรในการหาความยาวของเส้นรอบวงต้องใช้2พาย r โอเคไหมครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันบ้างครับ การหาความยาวของเส้นรอบวง นักเรียนดูตัวอย่างให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีการทำแบบฝึกหัดท้ายชั่วโมงด้วยนะครับ ตัวอย่างที่1หาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม A วงกลม A อยู่ตรงนี้ครับ รูปกำหนดรูปให้เป็นวงกลม A การเรียกชื่อวงกลมชั่วโมงที่แล้วสอนไปแล้วเราจะเรียกตามจุดศูนย์กลางของวงกลม ข้อนี้จุดศูนย์กลางคือจุด A เราก็เรียกวงกลม A นะครับ เส้นที่เขากำหนดมาให้คือ รัศมีนั่นเองครับ7เซนติเมตร หาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม A และที่สำคัญเขาจะกำหนดตัวนี้มาให้นักเรียนก็คือค่าของพายตัวอย่างนี้ใช้22ส่วน7ครับ ค่าของพายตัวอย่างนี้เขากำหนดให้22ส่วน7เราก็ต้องนำ22ส่วน7ไปแทนค่าในสูตรนะครับ โอเคมาดูวิธีทำกันเลย ความยาวของเส้นรอบวง มีค่าเท่ากับ2พาย r ต่อไปแทนค่า เส้นรอบวงของวงกลม A มีค่าเท่ากับ2คูณอะไรครับค่าของพายที่เขากำหนดมาให้คือ22ส่วน7เราก็ใช้2คูณ22ส่วน7 แล้วก็คูณ r r ในที่นี้ก็คือรัศมีรัศมีคือเท่าไหร่กี่เซนติเมตร อยู่ตรงนี้รัศมีอยู่ตรงนี้ครับที่เมาส์ครูชี้7เซนติเมตรเราก็คูณ7เข้าไปครับ7เซนติเมตร เสร็จแล้วหาค่าออกมาได้เท่าไหร่ ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนเข้ามาช่วย แป๊บหนึ่งนะครับ ปากกาอยู่นี่7ตัวนี้ ถ้าครูทำให้เป็นเศษส่วนก็คือ7ส่วน1อันนี้ส่วน7อันนี้เศษ7ตัดทอนได้ครับ7ตัด7ได้1ตรงนี้ก็จะเหลือ22ส่วน1อันนี้ก็เหลือ1ส่วน1 22ส่วน1คูณ1ส่วน1ก็ต้องได้22 22คูณ2เข้าไปโอ้ยง่ายมากครับ ได้เท่ากับ2ได้44เซนติเมตรถูกต้องครับ ซึ่งที่จริงมันก็คือ44ส่วน1นะครับเรานำส่วน1ออกก็เหลือแค่44ครับ เพราะจำนวนนับทุกจำนวนจะต้องมีส่วนเป็น1อยู่แล้วครับดังนั้น เส้นรอบวงของวงกลม A ก็จะมีความยาว44เซนติเมตรครับ อันนี้คือเรากำลังหาเส้นรอบวงนะครับ สรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วตอบครับย้อนโจทย์ให้ครูด้วยนะครับเส้นรอบวงของวงกลม A ยาว44เซนติเมตรโอเคครับ ต่อไป มาดูตัวอย่างที่2กันบ้าง ตัวอย่างที่2ก็คือหาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม B วงกลม B อยู่ไหนรูปมาแล้ว วงกลม B ที่รูปกำหนดมาให้ไม่ใช่ เขาไม่ได้กำหนดรัศมีมาให้นะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางและมีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวงเราเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เขากำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้คือ12เซนติเมตร ที่สำคัญเขากำหนดค่าพายมาให้คือ 3.14 นะครับไม่ใช่22ส่วน7เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้แล้วนะครับตัวอย่างนี้ใช้พายเท่ากับ 3.14 นะครับ มาดูวิธีทำกันเลย วงกลม B มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว12เซนติเมตรเราจะหาความยาวของเส้นรอบวงได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทราบค่าของรัศมีก่อนนะครับ เราต้องหารัศมีของวงกลม B ก่อนครับเพราะฉะนั้นความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยมันจะเป็น2เท่าของความยาวรัศมี ในเมื่อเส้นผ่านศูนย์กลางยาว12เซนติเมตรรัศมีจะต้องเป็นเท่าไหร่ รัศมีก็คือ r เท่านั้น r คือเท่าไหร่ครับ หาได้ง่ายมากครับนักเรียนครึ่งหนึ่งของ12ก็คือ12หาร2มันจะได้เท่ากับ6ครับ อย่างนี้นะครับ วงกลม B มีรัศมียาว12หารด้วย2เท่ากับ6เซนติเมตรครับ ในเมื่อเราได้รัศมีแล้วเราก็แทนค่าสูตรนะครับความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ2พาย r ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ2พาย r แทนค่าเข้าไปครับ วงกลม B เส้นรอบวงของวงกลม B เท่ากับ2คูณอะไรครับ คูณพายนะครับพายข้อนี้ก็คือ 3.14 ก็เป็น2คูณ 3.14 นะครับ คูณ r ต่อ r ข้อนี้คือ6โอเคนะครับ ใครที่ใช้2คูณ 3.14 คูณ 12 ข้อนี้จบเลยนะครับ คำตอบผิดครับ เพราะว่า 12 ไม่ใช่รัศมีนะครับ 12 มันคือ 12 คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ นักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ คูณกันออกมา ได้เท่ากับ เขาให้หน่วยมาเป็นเซนติเมตรเราก็ต้องใส่หน่วยเป็นเซนติเมตร คูณกันออกมาได้เท่าไหร่ครับ ช่วยกันคิดหน่อยเร็ว2คูณ 3.14 ตรงนี้แน่นอน2คูณ 3.14 ต้องเป็น 6.28 2 4 เป็น 8 2 1 2 2 3 เป็น 6 6.28 ที่เหลือนำ 6.28 ไปคูณ 6 ครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น 37.68 เซนติเมตรโอเคครับดังนั้นเส้นรอบวงของวงกลม B ยาว 37.68 เซนติเมตรครับแล้วก็ตอบย้อนโจทย์ให้ครูด้วยนะครับ แล้วเวลาตอบด้วยเลขไทยนะลูก 37.68 โอเคครับ ต่อไป มาดูตัวอย่างที่ 3 กันบ้างครับ วงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวงยาว 15.7 เมตร วงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าใด กำหนดพายมีค่าเท่ากับ 3.14 ข้อนี้เป็นโจทย์ประยุกต์นะครับนักเรียน เขาให้เส้นรอบวงมา 15.7 เมตร แต่สิ่งที่โจทย์ถามไม่ใช่ให้หาเส้นรอบวงนะลูก เขาให้หา รัศมีครับ ยาวเท่าไหร่ เพราะนั้นข้อนี้ง่ายมาก เรามาดูวิธีทำกันเลย ความยาวของเส้นรอบวงเราก็ยังใช้สูตรนี้อยู่นะครับ ความยาวของเส้นรอบวงเท่ากับ2คูณพายคูณ r หรือ2พาย r นั่นแหละครับนักเรียน เส้นรอบวงที่โจทย์กำหนดมาให้คือ 15.7 แทนค่าเข้าไปครับ 15.7 เส้นรอบวงเท่ากับก็เป็น 15.7 เท่ากับอะไร แทนค่าสิครับ2พายก็คือ2คูณพายคือเท่าไหร่22ส่วน7หรือ 3.14 เขาให้ 3.14 ก็คูณ 3.14 เข้าไปครับ r คือเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่ทราบก็ติดค่า r ไว้ก่อนคูณ r ต่อไปไปต่อ รวมตรงนี้ก่อน2คูณ 3.14 ตรงนี้ก็คงเดิมไว้ 15.7 เท่ากับ 2คูณ 3.14 ก็คือ 6.28 เมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้ว มันจะได้ค่า 6.28 อยู่แล้วครับ คูณที่เหลือคือคูณอะไรครับ คูณ r ตอนนี้ยังไม่ทราบค่า r อยู่ดี เพราะว่ายังมี2ข้างเป็นจำนวนที่ไม่ใช่ตัวแปรอยู่นะครับ ตัวแปรคือตัว r อย่างเงี้ย ถ้าเราจะอาศัยความรู้เรื่องสมการเข้ามาช่วยอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์เป็นคูณต้องย้ายไปทำอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับ บางคนก็อาจจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหาร เราจะได้ว่า เท่าไหร่ครับ r มีค่าเท่ากับ อะไร ถ้าคนที่ใช้ความรู้เรื่องสมการเข้ามาช่วย สมการมันเป็นคูณอยู่ใช่ไหมข้อนี้ 6.28 ด้านนี้ 6.28 คูณ r เราต้องย้ายไปหารครับ ก็คือสมบัติการเท่ากันของการคูณปุ๊บ 6.28 คูณ r หาร 6.28 ด้านนี้ก็ต้องหารด้วย 6.28 ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะครูใช้เมาส์เขียน สังเกตดูเศษ 6.28 กับส่วน 6.28 ด้านนี้มันสามารถตัดทอนกันได้นักเรียนตัดไปเลย มันก็จะเหลือแค่ r แล้ว เราก็ย้าย r มาไว้ด้านซ้ายของเท่ากับ r ก็จะหาได้จาก 15.7 หารด้วยอะไรครับ 15.7 หารด้วย 6.28 นั่นเองครับ อย่างเงี้ย หารกันออกมาเร็วช่วยครูคิดหน่อยได้เท่าไหร่ ข้อนี้หน่วยต้องเป็นอะไร เขาให้หน่วยเป็นเมตร หน่วยก็ต้องเป็นเมตรครับ หารออกมาก่อนแล้วค่อยใส่หน่วยก็ได้ 15.7 หารด้วย 6.28 คำตอบที่ได้คำตอบที่ถูกต้องต้องเป็น 2.5 เมตรครับ หารกันออกมาแล้วมันต้องได้ 2.5 เมตรนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นสรุปครับสรุปวงกลมนี้มีรัศมียาว วงกลมนี้มีรัศมียาว 2.5 เมตร แล้วก็ตอบครับ เวลาตอบย้อนโจทย์ให้ครูด้วยนะลูก วงกลมนี้มีรัศมียาว 2.5 เมตร โอเคนะครับ หลังจากที่ดูตัวอย่างกันจบไปแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง ยากไหม การหาความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม ไม่ยากเลยใช่ไหมหลายคนน่าจะทำแบบฝึกหัดกันได้นะครับนักเรียน แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดแบบฝึกหัดการบ้านมาทำด้วยนะครับ เข้าไปที่ Google Classroom เหมือนเดิมนะลูก แล้วก็ดาวน์โหลดของ ชุดที่ 5 นะครับ ชุดนี้คือชุดที่ 5 ดาวน์โหลดออกมาทำหวังว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำได้และถูกทุกข้อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจฟัง เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ